สวัสดีทุกคนครับใคร มาจากที่ไหนบ้างดูจากที่ไหนบ้างรายงานตัวครับผมสัญญาณเสียงเป็นไงครับ ฮะ
หรือเขาไม่ได้ยินเสียงไหมครับ
มา
ได้ยินนะครับ
เขาถามถึงผมป่ะตอนนี้ ทุกคนใครเข้ามาก็หัวใจรายงานตัวดูจากที่ไหนบ้าง
ขออนุญาตท่านประธานฝ่ายเลขา
คือถ้ากองทัพไม่มาชี้แจงเนี่ยนะครับผมก็มีข้อมูล
ขออนุญาตท่านประธานครับ
เชิญ ครับ
ผู้ที่รับผิดชอบหลักในการชี้แจงก็คือท่านพลตรีวินไทยสุวารี เพราะฉะนั้นก็คือเวลานัดหมายก็
อืม
10:30 ฝ่ายเลขาขออนุญาตชี้แจงเบื้องต้นครับ
อ๋อ อ๋อก็เดี๋ยวมี
ได้ครับอีก4 นาทีผมรอได้ครับ
ของ พี่ต๊อดใช่ไหม วินไทยสุวารีนะเดี๋ยวเขาจะมา ชี้แจงเหรอ โอเคครับนะก็เดี๋ยว อันนี้มันไม่ดับแล้วเนาะ โอเคสักครู่สักครู่ โอเคโอเคเดี๋ยวรอครับก็เดี๋ยวผมรอ นะว่าอะไรยังไงแต่มีเวลาไม่เยอะนะตรงเนี้ย หรือไงให้ผมไอ้นี่เลยไหมถามเขาเลยมาว่าเอาอะไร อืม สวัสดีครับทุกคนอันนี้ผมกันจอมพลังนะผมเริ่มได้เลยไหมหรือว่าผมต้องรออะไรไหมครับพอดีผมมีคิวลูกค้าต่อ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเพื่อไม่ให้ ครับก็อยู่ได้จนถึงกี่โมงครับท่าน
ตอนนี้คือผมนัดลูกค้าไลฟ์ไว้จริงๆ 4:30 นแต่ผม ตอนนี้ก็คืองมเรื่องซูมเพิ่งเข้ามาได้ก็เลยผมเดี๋ยวขอเลื่อนคิวเขาไปอีก4คิวก็ขอสัก20นาทีแล้วกันครับเพราะผมเกรงใจบางคนเขาจ้างดารามาจ้างพรีเซนเตอร์มาด้วยมานั่งรอนะครับ ทางร้านครับทางร้านเนี่ยจะเป็นผู้ดำเนินการในการ ไปส่งมอบนะครับส่วนผมเนี่ยอาจจะไปร่วมถ่ายรูปถ่ายในเฟรมอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ทางร้านเนี่ยก็จะเป็นผู้ขนส่งไป นะครับให้กับทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ครับผม
เชิญท่านชัยพลเดี๋ยวนะครับ
ครับ
ท่านชัยพลถามประเด็นนี้นะครับ
ครับยังอยู่ในประเด็นนี้อยู่ครับก็ต้องเรียนท่านประธานครับเชิญพลสะท้อนดีรองประธานครับก็เดี๋ยวต้องขอรบกวนคุณกันจอมพลังด้วยนะครับมี2คำถามครับก็คำถาม คือมันใช่ล็อตเดียวกันกับที่คุณกันจอมพลังไปถ่ายรูปว่ามอบให้กับทาง เจ้าหน้าที่ที่มันมีการสกรีนคำว่ากันจอมพลังช่วยสู้ด้วยหรือเปล่านะครับแล้วก็คำถามที่2ก็คือในเอกสารเนี่ยมีการระบุบริษัทด้วยใช่ไหมครับว่าให้ไปซื้อจากบริษัทนี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับใน เอกสารเนี่ยเขามีการเขียนชื่อของบริษัทด้วย นะครับแล้วตัวของการสกรีนเนี่ยก็คือทางบริษัทเนี่ยเขาสกรีนให้ นะครับ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับต่อไปเอกสารต่อไปเลยครับคุณกันครับเชิญครับ
ครับก็อีกอันหนึ่งก็เหมือนกันครับเขียนว่า อันนี้เป็นอีกแผ่นหนึ่งนะ ก็คือด่วนที่สุด นะครับอันนี้คือด่วนที่สุดแล้วก็ เนื้อหาก็คือ นะผมอ่านให้นะแป๊บหนึ่งนะครับ ขอรับการสนับสนุนแผ่นเกราะแข็งป้องกัน กระสุนระดับ4นะครับ นะแล้วก็เรียนเหมือนกันนะครับแล้วก็ ความหมายก็คือเนื่องด้วยปัจจุบันนะครับได้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา อยู่ระหว่าง การรบปะทะ นะครับตั้งแต่วันที่ 24 นะครับกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่ง หน่วยมีกำลังพลปฏิบัติหน้าที่ ควบคุมทางยุทธการนะครับในจังหวัดนี้นะครับจึงมีความจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมของกำลังพลและอุปกรณ์ให้พร้อม นะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับ โอเคเพื่อเป็นอะไรนะ ปฏิบัติหน้าที่เกิดผลประโยชน์สูงสุดในการป้องกันอธิปไตย นะของอะไรวะ และประชาชนในพื้นที่ชายแดนครับจึงขอสนับสนุน เกราะแข็งป้องกันกระสุนระดับ4นะครับจำนวน120แผ่น นะครับผ่านจากมูลนิธิกันกำลังช่วยสู้ผ่านบริษัท ดึดๆๆนะครับซึ่งทางบริษัทเขาก็ไปทำเรื่องกับทาง หน่วยเองแล้วนะครับ อะไรอย่างอื่นอีกไหม
นะครับนิดนึงครับนิดเดียวนะครับอันนี้คุณกันจ่ายเงินไปคุณกันทราบไหมครับว่าจ่ายเงินซื้ออะไรครับหน้าตามันเป็นยังไงไอ้เกราะเนี้ยมันคือแผ่นอย่างเดียวหรือมันเป็นเกราะหน้าตาแบบคือผมอยากรู้คนจ่ายเงินรู้หรือเปล่าว่าได้จ่ายเงินซื้ออะไรไปครับ
คือทางมูลที่เขาน่าจะต้องคุยกับทางหน่วยงานซึ่งเขามีความต้องการแบบไหนผมเชื่อว่าเขาน่าจะต้องทราบนะว่า
ได้เห็นไหม
ของเนี่ย เป็นของแบบไหนนะครับราคาเทียบกันเป็นอย่างไรนะครับผมว่าต้องเห็นอยู่แล้วครับ
ครับเชิญท่านวิโรจน์ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับท่านประธานครับผมวิโรจน์นะครับคือกรณีนี้นะครับคือ ถ้าเรา เชื่อตามเอกสารที่ทางคุณกันแจ้งนะครับ ก็ต้องยอมรับครับว่า มูลนิธิหนึ่งมูลนิธิใดหรือว่าองค์กรใดๆ เขาไม่มีทางที่จะรู้หรอกครับเพราะว่าภาวะการศึกสงครามเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นนิจนะครับก็พอมีหนังสือประสานเข้ามานะครับผมว่าก็เป็นเรื่องปกติครับที่องค์กรหนึ่งก็จะรู้ว่า ก็จะไม่รู้ครับว่าครอบครองหรือว่าจัดซื้อเกราะไม่ได้นะครับแต่พอมีหนังสือตาครุฑมาขอรับการสนับสนุนในฐานะมูลนิธิเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็อยากจะสนับสนุนหรือช่วยเหลือทางทหารที่ต้องไปปฏิบัติการในแนวหน้าอยู่แล้วคราวนี้มีเงินบริจาค ถ้าเกิดสนับสนุนได้นะครับเกราะประเภทสี่ ก็ขาดแคลนก็จะซื้อไป ดังนั้นนะประเด็นนี้ครับผมอยากจูนนิดนึงนะครับว่าส่วนจะซื้อถูกซื้อแพงตรงนั้นก็เป็นหน้าที่ของมูลนิธินะครับ กับของทางบริษัทนะตรงนั้นก็ไอ้เรื่องความโปร่งใสเรื่องอะไรของมูลนิธิก็ว่ากันไปเรื่องนึงแต่กรณีเนี้ยมันต้องมา โฟกัสที่กองทัพครับว่า มันควรหรือไม่ ที่จะไปขอรับบริจาคยุทธภัณฑ์เนี่ย ที่เป็นเกรดในการทำสงครามเนี่ย กับมูลนิธิ ต่างๆเนาะถูกไหมครับ นะตรงนี้ผมคิดว่าการขอรับบริจาคในเรื่องของ อุปกรณ์ทั่วไปอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้ข้าวสารอาหารแห้งหรืออะไรที่ยังจัดซื้อไม่ทันการซึ่งผมว่าเป็นปกตินะคือผมยืนยันนะว่ากลไกของมูลนิธิและการบริจาคเนี่ยเกิดขึ้นได้ในช่วงที่ปัจจุบันทันด่วนเพราะว่าการ มีมูลนิธิเข้ามา support หรือภาคประชาชนเข้ามา support ก่อนเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่ทั่วโลกเขาทำกัน แต่พอตั้งหลักได้แล้วก็ใช้กลไกปกตินะครับแต่กรณีเนี้ยผมมองว่า นะครับก็อยากให้บันทึกไว้ว่ามันเป็นประเด็นของกองทัพต่างหากที่คุณไปขอรับบริจาคยุทธภัณฑ์เนี่ยจากภาคเอกชนได้อย่างไรเนาะนะครับก็ผมกังวลว่าเดี๋ยวพอไปถามคำถามกับทางคุณกันเนี่ยซึ่งเป็นคำถามที่กองทัพควรจะตอบเนี่ยนะครับเอาไว้ถามกองทัพดีกว่า
ได้ครับเดี๋ยวท่านวินไทยเข้ามาพอดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคุณกันลองไล่เอกสารให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวต่อด้วยท่านคุณรักชนกนะครับเชิญคุณกันจอมพลังต่อได้ไหมครับ
ครับ อย่างนี้ครับเดี๋ยวผมเสริมอีกนิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะเพราะว่า
นอกจาก 2รายการมีเพิ่มเติมไหมครับคุณกัน
ของผมเนี่ยก็อย่างอื่นอย่างที่มีคำถามเรื่องของถนนเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
นะก
ได้ครับ
็
คุณรักชนกก่อนก็ได้ครับเชิญครับ
อย่าง ครับครับ
คุณกันน่าจะ set up live ในช่องตัวเองอยู่นะคะก็ สิ่งที่ดิฉันจะสอบถามเนี่ยก็คือว่า คือจริงๆแล้วอะค่ะคุณกันจอมพลังเพื่อปกป้อง คุณกันเองนะคะจริงๆแล้วคุณกันควรที่จะส่งเอกสารที่กองทัพเนี่ยขอรับความอนุเคราะห์กลับมาให้กรรมาธิการเพราะว่า อันนี้เนี่ย หนึ่งเลยก็คือว่าเราจะได้รู้ว่าเอกสารเหล่านั้นเนี่ยเป็นเอกสารที่ออกมาจากหน่วยงานราชการจริงหรือไม่นะคะเราจะได้เอาไป ทวงถามกับกองทัพได้ต่อ สองเลยก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่รายการนะคะกี่ฉบับเพราะว่าอันนี้เนี่ยดิฉันว่ามันจะเป็นประเด็นใหญ่มากถ้าของพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วในงบประมาณเนี่ยตั้งเอาไว้ซื้ออยู่แล้ว แต่กลับกลายเป็นว่ากองทัพนะคะ โยกเงินอีกท่อหนึ่งในการมาซื้อของเหล่านี้ อันนี้ดิฉันว่า มันจะมีปัญหาละนะคะแล้วก็เพื่อเป็นเกราะป้องกันคุณกันเองด้วยว่า มันจะได้ไม่เป็นการว่าประชาชนทั่วไปหรือว่ามูลนิธิที่เป็นนิติบุคคลเนี่ย ซื้อยุทธภัณฑ์ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะทำให้มีปัญหามากดังนั้นเนี่ยเพื่ออันนี้เพื่อปกป้องตัวคุณกันเองเลยดิฉันคิดว่าคุณกันเนี่ย ส่งเอกสารที่ขอรับความอนุเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยกลับมาให้กรรมาธิการดีกว่าค่ะเพราะว่าเมื่อสักครู่คุณกันกลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเนาะคนเคยคุยกันหรือว่าคนเคยขอความช่วยเหลือแต่ว่าดิฉันเชื่อว่า ตอนนี้เนี่ยคุณกัน อะไรนะคะ แล้วก็เราจะได้เช็คได้ด้วยว่ามันตรงกับสิ่งที่หน่วยงานราชการเนี่ยได้แจ้งเรามาไหมนะคะแล้วก็เป็นเกราะในการปกป้องตัวคุณกันเองด้วยค่ะ
ครับเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงครับ
เชิญ
ก็คือเมื่อกี้ผม
ท่านนาวาโทกิติ
บอกว่าผมไม่ติดเลยนะครับก็เดี๋ยว
กิติพงศ์ครับที่ปรึกษาครับขออนุญาตเสริม กรณี ข้อเสนอของท่านรักชนกนะครับว่าจริงๆเนี่ยทางคุณกันเนี่ยสามารถที่จะ บอกเลขหนังสือนะครับที่ทางคุณกันได้รับเนี่ยมาทางกรรมาธิการผ่านไปยังกองทัพก็ได้นะครับแล้วก็ให้ทางกองทัพเนี่ยตรวจสอบนะครับในระหว่างที่เรามีการประชุมกันนะครับว่าหนังสือดังกล่าวเนี่ยเป็นหนังสือจริงหรือไม่นะครับแล้วก็เนื้อหาเนี่ยตรงกับที่ทางคุณกันได้อ่านหรือไม่นะครับเพื่อยืนยันว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยถูกต้องครับ
อ่า ครับ
เชิญท่านชนน
ครับก็เสริม รัชนนท์ครับเลขา เสริมจาก คุณรัชนกนะครับก็จริงๆนอกจากเหตุการณ์ที่ซื้ออาวุธครับยังมีเหตุการณ์ที่พอไปดูเนี่ยมันมีความคาบเกี่ยวเนาะอย่างเช่นสร้างที่ขนเสบียงนะครับเข้าไปที่ หน้างานหน้าที่เขตแนวชายแดนนะครับหรือว่ายังมีการส่ง อุปกรณ์ต่างๆที่การไปส่งเองถึงหน้างานตรงนี้เพื่อปกป้องคุณกันด้วยนะครับ
ครับ
ก็คือถ้าเกิดว่ามีหนังสือหรือว่ามีการ เชิญชวน
ได้ครับ
นะครับคุณกันมาก็ขอด้วยครับ
ได้ครับเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปนะครับก็ คุณกันเชิญต่อเลยครับ
ครับเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงครับเรื่องของเมื่อกี้บอกว่าหมายถึงเข้าไปในพื้นที่หมายถึงจะหมายถึงเข้าพื้นที่อัยการศึกหรือเปล่าฮะ ใช่ไหม ในลักษณะแบบนั้นไหมฮะ
ครับ
อ่ะโอเคครับคือผมเนี่ยนะเข้าไปในพื้นที่ก็เราก็มีการแจ้งมีการขออนุญาต
ใช่ครับใช่ครับ คือเอา
ซึ่งถ้า
เมื่อ
ไม่ได้โฟกัสแค่ผมเนาะ
การครับ
ครับอะไรอะไรนะฮะ ฮัลโหล
ไม่ได้โฟกัสแค่คุณครับคือไม่อันเนี้ยกรรมาธิการขอ
อ่ะโอเค เดี๋ยวผมงั้นผมขอเล่าต่อเลยแล้วกันเนาะโอเคครับ
ข้อมูลนะครับเพื่อที่ จะ ตรวจสอบ
คือถ้าเรื่องการเข้าไปในพื้นที่เนี่ย
การครับ
นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับแม้กระทั่งพระ ที่เข้าไปช่วยทำถนนเอ่ยนะครับชาวบ้านที่เข้าไปช่วยทำถนนเอ่ยเนี่ยหลายคนครับวันที่มันมีปัญหาเนี่ยชาวบ้านหลายคน นะไปร่วมแรงร่วมใจกันเราเข้าไปไม่ได้เป็นการไปสร้างปัญหาแล้วก็มีการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ย ร่วมในการทำต่างๆนะครับมันเป็นการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องประชาชนนะครับเวลาที่มันเกิดเหตุแบบฉุกเฉินนะเนาะ นะครับ ในมุมผมนะซึ่งมันไม่ได้มีแค่ผมนะครับ อีกอันนึงครับเดี๋ยวผมขอเพราะเวลามันเหลือน้อยแล้วเนอะเหลืออีกประมาณ 4-5 นาทีนะครับเดี๋ยวผมขอเล่าในส่วนของ
ครับเชิญเลย
โน้ตบุ๊กนะครับอย่างเงี้ยอุปกรณ์ต่างๆแล้วกันนะครับก็จะมีในส่วนของ LINE ครับนะจะมี LINE ทักมา ในการขอนะครับความอนุเคราะห์ต่างๆนะครับอย่างโน้ตบุ๊กเนี่ยมาหลายปีแล้วอันเนี้ย หลักๆก็คือเอาไว้ใช้ในการคำนวณนะครับในการกดกระสุนใหญ่นะครับ บางหน่วยผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรยังไงแต่น้องเนี่ยในเวลาตรงนั้นเนี่ยทหารชั้นผู้น้อยเขามีความต้องการเร่งด่วนอย่างเช่นตอนนี้คอมมันเปิดไม่ได้แล้วเราต้องการแบบด่วนมาก ผมเข้าใจนะว่าเขาอาจจะมีเงินอะกองทัพเขามีเงินอยู่แล้วแต่ในเรื่องของความรวดเร็วอะผมไม่มั่นใจว่าได้ขนาดไหนแต่พอเขาขอมาอย่างเงี้ย ขอสเปคมาปุ๊บเราก็ไปจัดให้อย่างเงี้ยอันนี้คือตัวคำนวณการกด อย่างเงี้ยนะครับคือต่างคนต่างรีบมาสภาพก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ นะพอเขามีการขอมาเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันช่วยเขาได้นะทำให้ทุกคนปลอดภัย ได้มูลนิธิก็ปฏิบัติภารกิจในหน้างานของมูลนิธิผมหาอะไรได้มีคนช่วยหาได้ก็เราก็เร่งดำเนินการให้ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดอันอื่นให้ดูเนาะ นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของถนนครับอย่างถนนเนี่ยเขาก็จะมีการส่งภาพมาให้ดูก่อนว่า สภาพถนนของเดิมนะครับถนนเป็นอย่างไรนะอันนี้นะถนนสภาพเป็นอย่างไรเนี่ยอย่างเวลาน้ำมันพัดครับแล้วก็ทางเนี่ยมันขาดไปเขาก็ต้องไปเอาไม้ในป่าเนี่ยมาวางพาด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  ใช่ไหมครับเพื่อให้ผ่านไปได้แต่รถเนี่ยมันคงผ่านไปไม่ได้ แล้วถนนถ้าเราไม่รีบทำคนที่ติดอยู่ด้านในเนี่ยเนาะคนจะเข้าไปช่วยก็ลำบากครับคนที่จะออกเวลาเกิดเหตุแล้วจะหนีออกมาก็ลำบากหรือเวลาเจ็บก็ลำบากผมเชื่อว่ากองทัพเขามีตังมีศักยภาพในการทำอยู่แล้วแต่ถ้าความรวดเร็วกับขั้นตอนเนาะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรแต่ถ้าเขาคุยกับเราวันนี้2 วันเราไปได้เลยอย่างเงี้ยเอาเราหาของไปก็คุยกันครับ อย่างทหารบอกว่าเอาผมมีรถ โอเคผมมีรถมีอุปกรณ์นะแต่ของเนี่ยถ้าจัดตามระบบเขาอาจจะต้องใช้เวลาผมบอกเอางั้นร่วมกันเดี๋ยวมูลที่สนับสนุนในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นภาพเลยครับว่า อันนี้ก็จะเป็นรถของทางหน่วยทหารนะครับส่วนของเราก็เป็นจัดเข้าไปด้านใน อย่างเงี้ยนะครับก็จัดของทำงานด้วยกันนะครับ เนี่ย
ครับคุณกันครับก็
สนับสนุนเข้าไปครับ
ครับก็ทางกรรมาธิการก็จะขอความอนุเคราะห์คุณกันขอเป็นอนุเคราะห์ข้อมูลเช่นเดียวกันได้ไหมครับ
ครับก็ถ้าอย่างนี้ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยครับก็เดี๋ยว
ท่าน การ รายการ
ขอโทษทีฮะก็เดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยมีคนเสนอให้ส่งทางทหารใช่ไหมก็เดี๋ยวผมอ่ะ ก็เดี๋ยวไปทางข้อมูลทางเดียวกันก็ได้ครับเดี๋ยวลองให้ทางกองทัพนะเขาใครก็แล้วแต่แหละที่จะมาประสานต่อก็ยินดีครับไม่ติดนะครับอะไรที่ ออกไปแล้วคนที่อยู่หน้างานชั้นผู้น้อยหรือว่าคนที่เป็นเด็กตัวน้อยๆเนี่ยเขาไม่ได้รับผลกระทบ ผมยินดีเลยนะครับเพราะว่ามาเนี่ย ทุก เจตนาของเราก็คือการช่วยเหลือให้ทหารชั้นผู้น้อยเขาอยู่ได้ นะก็อย่างไปทำทหารไปทำห้องน้ำอย่างเงี้ย
คือผมยืนยันตรงนี้ครับว่ากรรมาธิการเนี่ยนะครับไม่ทำให้นายทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยเดือดร้อนแน่นอนแล้วก็กรรมาธิการเนี่ยสนับสนุนไป ในการปฏิบัติหน้าที่ของทหารชั้นผู้น้อยมาตลอดก่อนหน้านี้เราก็ติดตามช่องโอบกนะครับแล้วก็หลายๆฐานนะครับเราก็ ตรงไหนขาดเนี่ยกรรมาธิการก็เรียกนะครับหน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยมาเพื่อสอบถามแล้วก็เพื่อจี้นะครับเพื่อให้ นายทหารชั้นผู้น้อยได้เพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องข้อมูลนะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้จะไม่ไปมีส่วนในการที่จะทำให้ใครเดือดร้อนนะครับตรงนี้เราต้องการข้อมูลเพื่อที่มาปฏิบัติในเชิงนโยบายเท่านั้นนะครับอันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเชิญท่านชัยพลครับ
อืม
ครับเรียนท่านประธานครับเชฟบอลสนดีรองประธานครับก็เรียนคุณกันครับก็ ตัวเอกสารที่คุณกันมีอยู่แล้วเนี่ยตัวเอกสารขอความอนุเคราะห์เนี่ยครับก็เนี่ยแหละครับก็จะเป็นทางกรรมาธิการเนี่ยจะประสานขอจากคุณกันเนี่ยแหละครับส่งมาให้กรรมาธิการโดยตรงเลยเพราะว่าเราต้องการเอกสารในการที่ จะยืนยันด้วยเหมือนกันมันเป็นหลักฐานนะครับว่าสิ่งที่คุณกันพูดเนี่ยก็เคยมีรายละเอียดชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าณตอนนี้คือเราก็จะมีเรื่องของคำให้การใช่ไหมครับแล้วก็ ทีนี้คือภาพในมือถือเรามองเห็นไม่ชัดอยู่แล้วนะครับทีนี้คือมันด้วยความที่ว่ามันจะมีข้อมูลของหลายๆฝ่ายที่มันอาจจะไม่ได้ตรงกันขนาดนั้นเราเลยจำเป็นที่จะต้องขอ พูดคุยหารือกันโดยอิงอยู่บนหลักฐานที่เป็นเอกสารเพื่อให้บทสนทนาเนี่ยมันชัดเจนด้วยว่าข้อมูลหลักฐานที่ชัดๆเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับแต่ว่าทั้งหมดนี้มันก็คือเพื่อที่จะเป็นข้อเสนอแนะในการที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงานของกองทัพไม่ให้มันเกิดปัญหาให้ต้องเหนื่อยกับ ทางมูลนิธิของคุณกันจอมพลังต่อด้วยเหมือนกันนะครับก็ทั้งหมดนี้เพื่อประโยชน์ของการทำงานของกองทัพแน่นอนครับก็อยากให้คุณกัน
ครับ ครับก็อย่างนี้ คือ
ช่วยมาให้ทางกรรมาธิการโดยตรงเลยนะครับ
ผมมีข้อเสน อแนะอย่างหนึ่ง
ก็ส่งมา
ครับก็คือถ้ามีโอกาสครับผมอะเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสไปทำหลายอย่างมากเลยที่ชายแดนมูลที่ทำหลายอย่างมากห้องน้ำเอยสภาพความเป็นอยู่ต่างๆนะของทหารชั้นผู้น้อยที่แบบสุดแสนจะลำบากถ้ามีโอกาสผมอยากเชิญกรรมาธิการไปดูหน้างานจริงเลยแล้วเดี๋ยวเราหาทางแก้ไขครับนะเผื่อไปดูหน้างานอย่างตอนเนี้ย10 ปีนะบางที่ขาดห้องน้ำอยู่กัน50-60 คนมีห้องน้ำห้องเดียวอะไรแบบเนี้ยนะครับอะไรที่มูลที่ทำได้เราทำไม่ได้ทั้งหมดแต่ถ้าทำได้ บางส่วนเราก็จะทำให้เต็มที่แต่ผมก็อยากให้กรรมาธิการทหารไปด้วยกันเลยครับเผื่อจะได้เห็นหน้างานแล้วก็ได้หาทางแก้ไขกัน นะครับ
คือท่านประธานนิดเดียวครับคุณกันครับคือ เรียนด้วยความเคารพนะครับกรรมาธิการทหารเราเนี่ยเราไม่ได้ตรวจสอบคุณกันไม่ได้ตรวจสอบมูลนิธินะครับเรามีหน้าที่ในการตรวจสอบกองทัพเพราะฉะนั้นเอกสารอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณกันส่งให้ก็คือ list รายการทั้งหมดที่บริจาคไปครับว่ามีอะไรบ้างอย่างน้อยเรามาเช็คว่าโอเคมันมีอยู่ในงบประมาณไหมหรือว่าปีหน้าเขาซื้อซ้ำซ้อนไหมหรือว่าซื้อไม่พอหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการทำนโยบายแล้วก็ในการตรวจเช็คงบประมาณเนาะเพราะฉะนั้นถ้า list มาได้ว่ามีอะไรบ้างที่บริจาคไปแล้วเนี่ยเพราะคุณกันก็ต้องทำรายการเพื่อส่งให้หน่วยงานรัฐตรวจสอบอยู่แล้วใช่ไหมครับมูลนิธิเนี่ยก็อยากให้ส่งมาให้กรรมาธิการด้วยครับว่ามีอะไรบ้างที่บริจาคไปแล้ว
อืม โอเค
ขออนุญาต คนเชิญ
เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อเนื่องนะครับเรียนท่านประธานกับเชฟพลสะท้อนดีครับเพื่อเป็นการตอบ คุณกันจอมพลังเรื่องเมื่อสักครู่นะครับก็ทางกรรมาธิการของเรามันก็มีการลงพื้นที่เรื่อยๆอยู่แล้วแล้วเราก็ได้มีการสำรวจแล้วก็เห็นสภาพความเป็นอยู่ของในทหารชั้นผู้น้อยในแต่ละพื้นที่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับก็เราเลยพยายามที่จะโฟกัสในการแก้ไขปัญหาเชิงระบบเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่มันจะช่วยแก้ไขได้จริงๆก็คงต้องเป็นเรื่องเอกสารที่ผมได้ขอไปเมื่อสักครู่เนี่ยแหละครับเพราะว่าถ้าเกิด คุณกันจอมพลังจะพาเราไปลงมันก็เป็นภาพที่เราเข้าใจและเห็นอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะแก้ไขในเชิงระบบจริงๆเลยต้องการเป็นเรื่องของเอกสารหลักฐานเพื่อมาประกอบข้อพิจารณาและก็ข้อเสนอแนะต่อเนื่องนะครับงานมันจะได้ต่อไปถึง step ถัดไปได้ครับผม
ขออนุญาตครับเชิญท่านธนเดชก่อนแล้วก็เดี๋ยวท่าน
ขออ
ต่อครับ
นุญาตต่อจากท่านชยพลนะครับก็เรียนท่านประธานครับผ่านไปยังคุณกันจอมพลังครับพอดีเนื้องานที่คุณกันจอมพลังเข้าไปทำส่วนใหญ่เนี่ย มันจะทับซ้อนกับนทพ.ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำถนนหนทางก็ดีหรือการพัฒนาลักษณะภูมิประเทศต่างๆเนี่ยสิ่งที่อยากจะขอจากทางคุณกันเพิ่มครับก็คือเอกสารที่ทางนทพ.ขอรับการสนับสนุนมาคืออย่างนี้ครับท่านประธานคือนทพ.เนี่ยเราตั้งข้อสังเกตมาห่วงเวลาหนึ่งแล้วถึงความจำเป็น ในการมีอยู่ของหน่วยงานนี้ในการเข้าไปทำงานต่างๆหรือภารกิจใช่ไหมครับซึ่งเราชื่นชมนะครับในการทำงานเพื่อประชาชนแต่ว่าพอนทพ.ก็จะบอกเราว่าการมีอยู่ของหน่วยงานเขาเนี่ยก็คือเพื่อจะช่วยเหลือพื้นที่ชายแดนตั้งแต่นี้แหละที่เอกชนไม่สามารถทำได้ต้องใช้หน่วยงานทหารนี่แหละเข้าไปทำนุบำรุงแต่ว่าผลปรากฏที่มันออกมาตามภาพเนี่ย การที่คุณกันเข้าไปช่วยเนี่ยผมชื่นชมนะแต่มันสะท้อนอีกมิติหนึ่งว่านทพ.เนี่ยกำลังขาดตกบกพร่องบางประเด็นหรือเปล่าวันนี้เราเลยต้องพูดคุยถึงประเด็นนี้นะครับว่าเราจะช่วยเหลือนทพ.ยังไงในอนาคตหรือช่วยเหลือประชาชนยังไงเพราะฉะนั้นเอกสารที่นทพ.ขอความอนุเคราะห์มาเนี่ยก็อยากจะได้ด้วยเพราะว่า
อืม
เราต้องการให้นทพ.เนี่ยช่วยเหลือพื้นที่ชายแดนช่วยเหลือพี่น้องทหารอย่างเต็มสมรรถภาพนะครับ
อ่า
เบื้องต้น
อ่ะโอเคเดี๋
บางส่วนจะเป็น
ยวผมขออนุญาตพอดี
นะครับครับ
ทางเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพอดีลูกค้าผมเขารอแล้วแต่งี้เดี๋ยวผมขออนุญาตฝากคำถามนี้สุดท้ายแล้วกันเนอะก็คือว่าอย่างนทพอะครับสำหรับผมนะเขาก็มีประโยชน์มากเพราะว่าในหน้างานอ่ะผมเห็นเขาทำจริงทำเยอะด้วยนะครับแต่บางอย่างครับอะไรที่ประชาชนทำร่วมกับทหารเนอะแล้วมันได้ความรวดเร็วขึ้นครับนะแล้วก็คือประโยชน์มันตกกับชั้นผู้น้อยได้รวดเร็วอ่ะ เนาะอะไรที่เราร่วมแรงร่วมใจกันในเวลาที่เกิดปัญหาได้อะนะก็ ผมเชื่อว่าประชาชนหลายคนยินดีนะครับแล้วก็ ชั้นผู้น้อยเขาก็ได้ประโยชน์จริงๆแต่ผมอะไม่อยากให้ว่าส่วนตัวผมนะไม่อยากว่าวันเนี้ยพอประชาชนออกมาทำออกมาช่วยกันแล้วก็บอกว่าเอาไอ้นั่นทำไมไม่ทำอย่างนี้ไม่ทำอย่างนั้นเอาทำไม่ถูกอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าแบบมันไม่ไปตามระบบอะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่แหละแต่ผมอะในมุมผมก็คือว่า
เราอาจจะขอเวลาของคุณ
อยากให้ว่าเป็น part ของการร่วมแรงร่วมใจกันก็แล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่า
ขอเวลา ครับ
late คิวของเขามา4คิวแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็เกรงใจลูกค้าแล้วครับนะก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตทุกคน นะครับ โอเคนะโอเคครับขอบคุณนะครับ
นาทีเดียว กันครับนาทีเดียวครับ
ครับเดี๋ยว
นาทีเดียวครับคุณกันครับแป๊บนึงครับ
อย่าเพิ่ง
ครับ
ขอเวลา5 นาทีค่ะ
เชิญคุณชัยพลก่อนเลยครับ
โอ้งี้ทุกคนครับคือผมมาเกรงใจเรื่องนี้คือทุก 5นาทีอ่ะจะมีลูกค้าผมที่เขาอ่ะจะต้องเลื่อน
ครับคุณกันยังอยู่ นาที
นะครับ5นาทีตอนเนี้ย 35,000 ผมมาเกรงใจเขา
ครับคุณกันเดี๋ยวให้พูดเดียวนาทีเดียวครับคำถามเกี่ยวกับมันคือเอกสารนี้ใช่เอกสารการขอความอนุเคราะห์ที่คุณกันพูดถึงด้วยหรือเปล่าว่าเป็นเอกสารที่คุณกันโพสต์อยู่ใน
นะครับ อ่าแป๊บนึง
เพจของตัวเองนะครับซึ่งเนื้อหาก็คือการขอ ว่าคุณกันได้มีการแบบสนับสนุน
อ่า ครับ
ของนะครับ
ใช่ครับอันนี้
ทีนี้คืออยากทราบตอนนี้ครับคือ
อะไรนะครับ
ช่วยขยายความให้หน่อยอันนี้มันคือยังไงครับคือคุณกัน
ครับอันนี้เป็นหนังสื
ได้รับเอกสาร ขอความ
อขอบคุณนะครับถ้าเป็นตัวนี้ หนังสือขอบคุณแต่ผมไม่มั่นใจว่าตอนนั้นหนังสือตัวนี้เป็นอะไรแล้วนะเพราะว่าของออกไปเยอะมากแต่คือเวลาทำเนี่ยเขาก็จะทำ ขอขอบคุณที่เรา สนับสนุนไปให้นะครับช่วยไปให้อะไรแบบนี้เขาก็จะมีหนังสือขอบคุณในลักษณะแบบนี้ตามมาให้ครับ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับ
คุณกันคะดิฉันมี2คำถามสั้นๆค่ะคำถามแรกคือคุณกันได้รับหนังสือขอความอนุเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยกี่ฉบับเอาคุณกันแค่นับมาก็ได้ค่ะว่าได้รับไปทั้งหมดกี่ฉบับกับคำถามที่2คือถ้าครั้งต่อไปกรรมาธิการเนี่ยอยากจะเชิญคุณกันมาให้ข้อมูลเรื่องนี้เนี่ยคุณกันสะดวกวันไหนค่ะ
คืออย่างนี้ครับถ้าผมไม่ติดคิวในการที่รับลูกค้านะ ผมไม่มีปัญหาเลยยินดีครับแต่ตอนเนี้ยคือ ทุกคนก็เห็นเนอะว่าผมมาใน part ของการทำมาหากินอย่างตอนเนี้ย ความรู้สึกผมอย่างที่บอกคุณไอซ์บอกว่าการที่ผมออกไปทำแล้ว อาจจะไปเป็นสร้างคะแนนความนิยมเพื่อให้ไปพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งหรือผมออกมาช่วยสังคมแล้วพอมีคนชื่นชมผมก็กลายเป็นเป้าของ part การเมืองผมก็เลยบอกว่าอย่างนั้นผมต้องเลิกผมต้องหยุดวันนี้ผมก็หยุดแล้วครับแล้วก็ออกมาทำใน part ของการค้าขาย เนาะแต่การค้าขายเนี่ยโอเคมันมีผมและมีตัวลูกค้ามีการนัดคิวมีการดีลกัน นะครับถ้าผมมีคิวผมก็ยินดีแต่ถ้าสมมุติไม่ได้คิวถ้ามีโอกาสวิดีโอคอลแบบนี้ผมก็ยินดีนะครับยินดีเข้ามาร่วม นะแล้วของก็อย่างที่บอกครับถ้าผมปรึกษากันแล้วของทหารเขาบอกไม่ได้รับผลกระทบชั้นผู้น้อยไม่ได้รับผลกระทบผมยินดีเต็มที่นะครับ เนาะโอเคเกรงใจมากเลยทุก5นาทีตอนนี้
ฉบับที่ได้รับ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเนาะ
ได้รับ
ขออนุญาตนะครับ ต้องพูดผ่านประธานนะครับขออนุญาตท่าน คือคุณการสรุปกี่ฉบับตอบก่อนได้ไหมครับมีกี่ฉบับได้นับเป็นจำนวนก็ได้ครับ
อย่างนี้ คือตอน นี้ครับผมจะบอกให้ฟังผมมารู้ตอนตี 3วันนี้กรรมาธิการเตรียมตัวกันมาหลายวันแล้วนะครับแต่ผมเนี่ย ท่านเพิ่งบอกผมไม่ถึงวันแล้วจะให้ผมไปเตรียมของเพื่อที่จะมาตอบท่านน่ะ เออเอาท่านผมว่าท่านต้องลองคิดดูว่ามันพอได้หรือเปล่าเนาะโอเค นะครับผมเกรงใจลูกค้าแล้วอะนะครับ
ได้ครับผม จะทำเชิญแล้วก็นัดขอเป็นข้อมูลอีกสักรอบนึงนะครับต้องขอความอนุเคราะห์อันนี้นะครับ
ครับครับ ครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณนะครับ
ครับเชิญท่านวิโรจน์ครับ
คือท่านประธานครับผมด้วยความเคารพนะครับอย่างนี้ครับ คือกรอบเราต้องชัดนะครับคือ การที่กองผมว่าปัญหาวันนี้ที่มันเกิดขึ้นก็เพราะว่า พอมันมีเรื่อง
อ่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมอะว่ามันต้องโอเคแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปนั่ง
การศึกการสงครามเกิดขึ้นนะครับ ประชาชนคนไทยก็อยากจะร่วม
ไลฟ์แล้วครับเพราะว่าเกรงใจตอนนี้นั่งรอด้านหลังแล้วลูกค้าก็นั่งรอ late มาตอนนี้ชั่วโมงเนี่ย30นาทีแล้วอะจากตอนเดิมนัด4โมงใช่ไหมผมช้าเองที่เป็น4โมงครึ่งนะครับนัดไป4โมงครึ่งแล้วตอนนี้จะ5โมงแล้วครับนัดลูกค้าเลื่อนออกไปนี่ตอนนี้ประมาณ6คิวแล้วคิวละ5นาทีแล้วเกรงใจทุกคนอะเขาคิวละ 35,000 ทุกคนเอ้ยผมมาเกรงใจต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับก็ part ในการช่วยเหลือผมก็หยุดให้แล้วล่ะตอนนี้มา part ค้าขายผมก็ไม่อยากให้ไปกระทบกับเรื่องของการค้าขายเนาะ นะครับก็โอเคแล้วครับ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่รักผมถ้าผม ค้าขาย แล้วโอเคสบายใจหรือทุกคนอยากให้ผมกลับไปช่วยทหารช่วยสังคมอีกทีเมื่อไหร่ก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะกลับไป นะครับ นะจะกลับไปแต่วันนี้ผมไม่อยากให้ ใครออกไปช่วยแล้วสุดท้ายก็ต้องเป็นไปว่ากองทัพหรือไปว่าหน่วยงาน เลยนะครับเวลาเนี้ย เราร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเวลาเราประเทศเรามีปัญหาหรือว่าเกิดสภาวะอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่ดีที่สุดคือการสมัครสมานสามัคคีของ คนไทยครับเราทุกคนช่วยกันวันนี้ผมเชื่อทุกคนมีความเจตนาที่ดี นะครับเราอยากทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติหมดเลยครับ วันนี้ ฝั่งคู่กรณีของเรา ยังร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อที่จะ ต่อสู้กับเราเลยวันนี้ผมว่าเราควรร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้ครับนะถ้าทหารชั้นผู้น้อยจะเกิดเนี่ย เราจะมีเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ทหารชั้นผู้น้อย เขาต้องได้ไปต่อ เขาต้องไม่ได้รับผลกระทบในสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะเอาทุกคนกดติดตามไว้ครับแล้วผม รบกวนครับ ใครที่อยากจะไปดูผมต่อนะแล้วลูกค้ารอเยอะมากวันนี้มีดารามาด้วยนะครับท่านไปที่TikTok ครับ TikTok กันจอมพลังนะไปที่ TikTok กันจอมพลังครับ เนี่ยวันนี้ผมก็ชี้แจงแล้วนะแล้วผมเชื่อว่าชี้แจงเกินเวลาแล้วเกรงใจลูกค้าแล้วงั้นเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตแล้วครับเดี๋ยวจะต้องลาแล้วเดี๋ยวไป TikTok กันจอมพลังเป็นกันจอมพลังปล่อยของวันนี้ของแน่นมากเมื่อวานเนี่ยเราปล่อยบินไป9รอบปล่อยของไปได้เกือบ6ล้าน เกือบ6ล้านโอ้โหสบู่นะของเฟด้าออกไปเป็น11,000 บ้าน นะแล้วกุนเชียงออกไป 6,000 บ้านสุดยอดมากออกเป็นล้านครับ ออกเป็นล้าน นะอ่ะโอเคครับทุกคนขอบคุณที่รักกันเป็นกำลังใจทหารชั้นผู้น้อยวันนี้มีทหารชั้นผู้น้อยมาคอมเมนต์ผมเห็นนะ ผมขออ่านหน่อยละกันนะก่อนที่จะไปนิดเดียวเลยนะครับ นะเดี๋ยวผมขออ่านเลย ให้ทหารชั้นผู้น้อยหน่อย โอเคนิดเดียวนิดเดียวจะไอ้นี่แล้วโหเกรงใจมากเลย อ่ะโอเคครับนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกรงใจโทษโทษลูกค้า โอเคครับอ่ะผมถามชั้นผู้น้อยมาคอมเมนต์นะ ผมไม่อนุญาตให้พี่กันพักงานทิ้งงานชายแดน กลับมาทำงานกับพวกผม ตอนนี้เลยครับ เนี่ยคือเขาก็รักเราเป็นห่วงเรา นะครับใครเข้ามาก็หัวใจรายงานตัวด้วยแล้วก็ฝากทุกคน นะแชร์ออกไปนะครับให้ คนที่ เข้าไม่ถึงความช่วยเหลือนะครับ ก็แชร์ไปแล้วกันเผื่อสักวันหนึ่งได้กลับมาทำได้กลับอีกทีไม่เลยเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย แต่ก็จะพยายามให้กลับมาให้ได้เร็วที่สุดก็แล้วกัน นะครับ โอเค นะอันนี้เขาตอบมาว่า ครับ รีบกลับมาหาพวกผมนะครับนี่นะรีบกลับมาหาพวกผมนะครับ รอพี่อยู่พี่และทีมงานคือพลังและกำลังใจของพวกผมผมขอทำอนุญาตทำล็อกเก็ตรูปพี่แบบนี้นะครับ โอ้โห ผมจะเอามาห้อยคอคู่กับรูปของท่านแม่ทัพผมขอบคุณมากนี่ฉันผู้น้อยมาเองนะ แล้วเราเคยเจอกันที่หน้างานแล้วด้วย ขอบคุณมากขอบคุณที่รักกันโอเคเดี๋ยวผมไปไลฟ์ก่อนเกรงใจลูกค้าครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ